เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถึงได้บอกว่าไปไหนให้พกนะคะบัตรคนพิการ 5 ปีหมด ต่อมาเป็น 6 ปีหมด ต่อมา
นาคุณภาพชีวิตคนพิการ และคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณ
ที่รักษาราชการแทนนะครับท่านคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนางานในวันนี้นะครับท่าน ผู้นำ องค์กรปกครองนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องกราบขออภัยนะครับที่มาช้าไป คณะอนุกรรมการส่งเสริมพัฒนาที่จะมอบในวันนี้นะครับเรามอบในส่วนของคนพิการ
ในพื้นที่ตำบลของคุณนะคะ ก็ดูแลคนพิการ ผู้ช่วยหนึ่ง ค่ะ นางจรัสศรีนะคะ สนามชัยค่ะ ท่านที่5นะคะนาง ค่ะแต่ขออนุญาตเรียนเชิญชุดที่2นะคะ ในแถวที่5ท่านไพทิพย์ปัญญาดิลกนะคะ รักษาราชการแทนพัฒนาสังคมค่ะ ในชุดที่1นะคะจะมอบอะไรเงี้ยนะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ที่ต้องเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการถ่ายรูปได้สวยงามนะคะ ถ้าท่านใดนะคะกระดาษสีฟ้าอยู่ด้านหน้าภาพพร้อมกับ คณะประชาชนนะคะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็เรียนเชิญ ค่ะสวยงามมากเลยนะคะ สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ นางนพรใจล้านนะคะผอ.กองคลังค่ะ นายธนกิจนะคะ กุศลกิติสกุล ค่ะในส่วนนี้นะคะ ก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ